บริษัท TechnoMedical จำกัดมหาชนหรือ TM แนะนำชุดคลุมกันเปื้อนสำหรับช่วยอาบน้ำ Apron for Bath Assist เป็นชุดคลุมเต็มตัวเพื่อช่วยป้องกันผู้บริบาลหรือผู้ดูแลเปียกน้ำในขณะช่วยอาบน้ำให้กับผู้ป่วยและผู้สูงอายุ เนื่องจากผลิตจากผ้าที่มีคุณสมบัติในการป้องกันน้ำซึมผ่านได้ เพราะทำมาจากโพลีเอสเตอร์ 100% เนื้อผ้ามีความเนียนนุ่ม ผลิตจากเส้นใยถักที่มีความเบาสบาย เพิ่มความสะดวกสบายในการสวมใส่ ด้วยการออกแบบให้มีสายยาว สามารถพันรอบตัวได้ถึง 2 รอบ ช่วยให้ไม่หลุดง่าย และเกิดความปลอดภัยในการใช้งาน โดยตัวเสื้อคลุมนั้นมีความสูง 155 ถึง 165 เซนติเมตร เส้นรอบวง 97 เซนติเมตร และความยาวสายสะพาย 37 เซนติเมตร โดยผู้ที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 1360 ต่อ 8101 8102 และ 8105 Line @TM Care Shop Facebook Page TM Care Shop และ TM Care Shop Live www.tmcareshop.com Lazada Shopee และ TikTok